ท่านผู้ชมเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีทุกท่านนะครับ ขณะนี้นะครับ มีการประกันตัวมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะนี้นำโดย WeVo Volunteer นะครับ ได้เดินมาถึงแล้วนะครับ นี่คือผู้ที่รับอิสรภาพนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเขา เรานั้นกันนะครับว่า ใครบ้างนะครับที่โดนติด อี เอ็ม ก็ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ สรุป อี เอ็ม โดนกี่คนเอ่ย เท่ากับว่าคนที่โดนเป็น WeVo Volunteer หมดเลยไหมฮะ หรือว่า คนที่ไม่ใช่นักศึกษา แล้วคนที่สำคัญคือมีอัวเนี่ยแกนนำหลักเนี่ยอัวโดนไหม พี่บอยธวัชชัย สมยศ
มีมีมีลุงสมยศ
สมยศโดนด้วย
ใช่ครับผม
โอเค ก็เท่ากับว่ามีสี่คนนะหลายคนประมาณสี่คนเนาะที่โดนนะอ๋อมีสมยศด้วยสรุปเราพลาดมาก การข่าวเราพลาดนะครับ เดี๋ยวรอดู
อะไรก็ชูไปสิ ถ้าจะชูไม่ได้อ่ะ โอ้
ชูนิ้วเดียวไปเลยครับถ้ามันชูสามนิ้วลำบาก
ถ้าเดินมาบอก
ก็ผมคันนะครับคันบอกสิคันหัว ก็ยินดีด้วยนะครับยินดีกับอิสรภาพด้วยนะครับ ขณะนี้ อันนี้เดี๋ยวรอเนาะรอภาพทีเดียวใช่ไหมฮะ ก็เดี๋ยวขณะนี้ก็มีอัวนะครับอัวจุฑาทิพย์มาแล้วนะครับอัวรีเดม มาแล้วนะฮะก็เดี๋ยวรอดู ในการปล่อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวรอรอสักครู่หนึ่ง
นี่จะชูเนี่ยจะชูสองมือเลยเนี่ย โมโหไอ้คนนี้
เดี๋ยวรอดูนะครับตอนนี้มีอัวจุฑาทิพย์มานะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปพูดคุยกันนะฮะตอนนี้ที่ออกมาแล้วนะครับก็เป็นในส่วนของอาวีวอลันเทียนะครับแล้วก็อัวจุฑาทิพย์นะครับขณะนี้ก็เดินมาถึงแล้วเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอัวด้วยว้ายสมยศไม่รอด
ได้ได้ปล่อยแล้ว
ไม่ โดน อี เอ็ม ก็เขา
โดนโดนอยู่แล้วเพราะว่าแกบอกแล้วว่าติด อี เอ็ม ดีกว่าไปติดโควิดในนั้นน่ะ
ก็เดี๋ยวต้องรอคุยกันนะครับเพราะว่ามันลำบากมากช่วงนี้
ติดแน่วันนี้ก็เจออีกห้าร้อยหกคน
อันนี้นะครับอัวจุฑาทิพย์ก็มาแล้วนะครับขณะนี้ ก็เดี๋ยวรอดู
ก็ เป็นคดีวันที่สองพฤษภาค่ะ
ชนนะ
เพราะว่าเป็น จริงๆจริงๆหลักฐานมันอ่อนมากค่ะก็เป็นการตั้งตั้งข้อหามาก่อนแล้วก็ แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะแล้วก็แบบให้เรามาสู้ทีหลังอะค่ะ ทีแรกเขาก็ เขาก็จะแบบให้ติด อี เอ็ม แต่ว่า เอ่อ แต่ว่าแบบบางบางคน บางคนยังเป็นนักศึกษาอยู่อะค่ะเขาก็เลยไม่ให้ติดแต่ว่าคนที่ไม่ได้ไม่ได้เป็นนักศึกษาเขาก็ ให้ติด อี เอ็ม แล้วก็แถลงค้านไปอะค่ะตอนตอนที่เขาจะให้ไปขังเพราะว่ามันมันมีเรื่องโควิดอะค่ะ
อ่า ครับ
ที่ช่วงนี้ราชทัณฑ์ก็ติดกันเยอะใช่ไหมคะก็เลยแบบ ก็เลยแบบแถลงค้านไปว่าเออโควิดอะยังยังระบาดหนักอยู่แล้วก็ เราไม่ได้มี ความพร้อมทางทางรัฐอะค่ะไม่ได้มีความพร้อมในการป้องกันแล้วก็แบบ เราไม่ได้มั่นใจในมาตรการของรัฐอะค่ะก็เลยเอ่อขอค้านเรื่องเรื่องการฝากขังแต่ว่าศาลก็ ศาลก็ไม่ได้แบบเอ่อศาลก็ไม่ได้เอ่อยกคำร้องฝากขังก็เลยก็เลยไปสู่ชั้นประกันตัว
ครับ
แล้วก็เงื่อนไขการประกันตัวก็ก็เป็นเอ่อการใช้เงินประกันนะคะแล้วก็ คนที่ไม่ได้เป็นนักศึกษาค่ะก็ก็ถูกติดกำไล อี เอ็ม แล้วก็ต้องมาติดใหม่วันประมาณวันจันทร์นะคะแต่ว่ายังหนูยังเป็นนักศึกษาอยู่ค่ะก็เลย ก็เลยไม่ได้ติดกำไล อี เอ็ม เพราะว่ามีภารกิจทางการศึกษาค่ะแล้วก็ในหนึ่งในสิบสามสิบสี่คนนะคะก็ ก็มีบางคนที่เป็นพยาบาลวิชาชีพอะค่ะ ก็ไม่สามารถติดกำไล อี เอ็ม ได้เพราะว่ามันไปรบกวนการทำงานในโรงพยาบาลนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็พี่สมยศก็ มีเอ่อเขาเรียกว่ามีเงื่อนไข ต่างต่างจากสิบสามคนเพราะของพี่สมยศเป็นเป็นวันที่สามสิบเมษาค่ะแต่ของของ
ครับ แล้วของน้องอัวเองมีเงื่อนไขอะไรไหมครับสำหรับการประกันตัว
ของหนู ก็ทั่วไปอะค่ะเงื่อนไขทั่วไปแต่ว่า มันก็เป็นคดีแบบ ละเมิดอำนาจศาลแล้วก็คดีรวมๆกันนะคะเขาก็มารวมกันต่างๆ ก็ไม่ได้ไม่ไม่ต้องติด ดี เอ็ม ค่ะ
แล้วก็ประกันคนละเท่าไหร่นะครับ
จำไม่ได้ค่ะน่า ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่เพราะว่าในเอกสารไม่ได้แจ้ง
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อัวจุฑาทิตย์นะครับก็เป็นหนึ่งในผู้จัดกิจกรรมนะครับเป็นสตาฟนะครับรีรีเดียมนะครับก็โดน ตั้งด้วยนะครับก็ตอนนี้ก็รอดูวีวอลเทียนะครับก็ออกมาแล้วนะครับ ที่ออกมา
ที่ไม่ใช่นักศึกษาโดนติดกำไล
ก็ดูนะครับเดี๋ยวดูกัน
ปล่อยทีละชุดห้าคน
ก็เดี๋ยวรอพี่สมยศแป๊บหนึ่งนะครับขณะนี้ก็จะอยู่ไหนไหนชั้นไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกัน นะครับ โดยประตูนี้จะเป็นผู้ออก ก็เดี๋ยวรอนะครับน่าจะออกประตูนี้ สมยศก็จะออกประตูนี้เหมือนเช่นกัน ขณะนี้ก็เป็นเพื่อน เขามีจำกัดเวลาด้วยห้าม
แล้วก็เงื่อนไข
ห้ามออกจากบ้าน มีด้วยเหรอ แปลกดีเงื่อนไขนี้
ที่แรกขอความร่วมมือ อันนี้แต่เอามาเป็นเงื่อนไขนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใครโดนเงื่อนไขนี้เดี๋ยวผมอยากฟังมากเงื่อนไข
ไอ้ลีฟไง
ใครโดนเงื่อนไขนี้ไหนพอพอให้ข่าวได้ไหมฮะเงื่อนไขห้ามออกจากบ้านตอนกี่โมงอะคะเมื่อกี้เหมือนได้ยิน
นี่สัมภาษณ์บังสัมภาษณ์บัง
สัมภาษณ์บังไปเดี๋ยวเราไปคุยกับบังก่อน แป๊บหนึ่งตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราคุยกับ ขออนุญาตนะครับขอขอสัมภาษณ์แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอขอสัมภาษณ์แป๊บหนึ่งนะ อ้าวเดี๋ยวจะถามบังนะ งั้นเดี๋ยวขออันนี้แป๊บหนึ่งสัมภาษณ์หน่อยนะ
ได้ครับ
ก็มันเมื่อกี้ได้ยินเงื่อนไขอะครับเกี่ยวกับในการขอห้ามออกจากบ้านกี่โมงกี่โมงมีด้วย
เอ่อก็จะมีคนที่โดนใส่ อี เอ็ม ทั้งหมดหกคนนะครับก็คือรวมตัวผมด้วยแต่ว่า เอ่อมีสองคนถึงสามคนนะครับถ้าผมจำไม่ผิดก็คือจะมีคนที่ทำงานนะครับก็ ห้ามออกจากบ้านหลังสี่ทุ่มถึงตีสี่ จำกัดพื้นที่แค่ในบริเวณกรุงเทพ
หมายถึงใครที่โดนข้อเงื่อนไขนี้ครับ
เอ่อ อี เอ็ม มีผมครับมีผม มี คนนี้ครับ แล้วก็ ลุงสมยศ แล้วก็
คือคนที่โดน อี เอ็ม เนี่ยมีเงื่อนไขห้ามออกจากบ้านกี่โมงถึงกี่โมงนะ
เป็นบางคนครับถึงสี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มถึงตีสี่ครับ
อ่ะแล้วถ้าเอาไปทำมาหากิน
อย่าง
ก็คือตามเงื่อนไขสามสิบวัน
อย่างอย่างตัวผมอย่างตัวผมว่า
แค่สามสิบวันแรก
อ๋อหมายถึงว่าติดแค่สามสิบวันแรก
ใช่ครับ
แล้วก็จะปล่อย
ใช่ครับ
แล้วก็จะมาถอด
ถึงจะถอด
ก็คือ
แต่แค่ดูพฤติกรรมไม่เฉย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อโอเค
ก็อย่างอย่างอย่างตัวผมก็ติดกำไลเอ็มแต่ว่า จำกัดบริเวณพื้นที่ก็กรุงเทพในจังหวัดกรุงเทพกับจังหวัดนนทบุรีก็ของผมไม่จำกัดเวลา ในการออกนอกบ้านหรือว่ายังไง ก็ออกได้ตลอดเวลาแต่ว่า
หมายถึงศาลมีเงื่อนไขคือที่ติด อี เอ็ม เนี่ยเขาดูสามสิบวัน
อ่าใช่ครับภายภายเขาบอกว่าติด อี เอ็ม ภายจะดูภายในสามสิบวันถ้าเกิด เขาไม่เอ้ยถ้าเกิดเราแบบ
เรียบร้อยว่าไงเป็นนักโทษชั้นดี
ใช่ทำตามทำตาม นำทำตามเงื่อนไขที่เขากำหนดเขาก็จะถอดให้
เพราะว่า อ่า
ประมาณนี้ครับ
ตัวน้องนั่นตัวติด อี เอ็ม ใช่ไหมครับ
เออใช่ครับ
ใช่ใช่
กำไร อี เอ็ม ก็คือจะมาติดอีกทีก็วันจันทร์พี่
โอเคแล้วก็ตามนั้น
จะมีช่วงเช้ากับช่วงบ่าย
ที่ไหนอย่างไรเขาได้แจ้งรายละเอียดดีเทลไหม
เออที่นี่แหละครับ
ก็คือมาที่ศาลเลยติดที่ศาลเลย
ใช่มาที่ศาลใช่ครับแล้วก็
ก็เท่ากับวันจันทร์
ใช่ครับวันจันทร์จะมีช่วงเช้ากับช่วงบ่ายครับ
นะครับโอเคนะครับตามนั้นเดี๋ยวเราว่ากันขอบคุณมาก
สัมภาษณ์น้องหมอ
นะครับ
ขอว่าน้อง
ใครอะ
น้องหมอเนี่ยข้างหลัง
น้องหมอคือใคร
น้องหมอครับ ขอ
อ๋อน้องหมอ
ขอขอสัมภาษณ์รายละเอียดในวันนี้นิดนึงครับเป็นอย่างไร
ครับ อ๋อ ครับผม ในส่วนของคดีวันนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็จริงๆแล้วอ่ามันก็โดนไปหลายข้อหาอยู่ก็สี่ข้อกล่าวหาเนาะแต่ว่าใน detail เดี๋ยวอาจจะต้องอาจจะต้องแบบชี้แจงกันทีหลังแต่ทีนี้เนี่ยเราก็โดนกักอ่ากักตัวไว้ประมาณ บางคนก็ตั้งแต่บ่ายสองแต่ผมมาโดนกักตัวตั้งแต่บ่ายสามจนเพิ่งโดนปล่อยมาตอนเนี้ยฮะแล้วก็ มีเงื่อนไขก็คือว่าบางคนเนี่ยได้เงื่อนส่วนใหญ่จะเป็นเงื่อนไขว่า ให้อยู่ในปริมณฑลกรุงเทพและปริมณฑลอะไรประมาณนี้ค่ะ
ความรู้
โดยอ่าเอาก่อน
ครับ
ความรู้สึกในวันนี้เป็นอย่างไรครับหลังได้ประกันตัว
เอ่อจริงๆก็รู้สึกว่ารู้สึกว่า เอ่อไม่ได้ผิดโผอะไรเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้ผิดเราออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยตามเสรีภาพและสิทธิของเราเท่านั้นเอง
อ่า แล้ววันนั้นเองอยากถามนิดนึงเหตุการณ์ทำไมเราถึงโดน
ครับ เอ่อ
วันนั้นทำไมเราถึงโดนเลย
เหตุการณ์เหรอครับก็
ไหนเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึงได้ไหม
อ๋อถ่ายรูปรวมอ่าเดี๋ยวเราค่อยไป
ครับขอขออนุญาตนะฮะ
เอาถ่ายรูปรวมก่อน พี่สมยศมาถึงแล้วเดี๋ยวเราโอ้เดี๋ยวนะครับก็เดี๋ยวจะได้ไปพูดคุยกับพี่สมยศด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวยังไงเราจะกลับบ้านด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวดูกัน ก็ขณะนี้นะครับเป็นภาพบรรยากาศนะครับ ก็เดี๋ยวเราว่ากันนะครับในส่วนของพี่สมยศนะครับ ก็เดี๋ยวเราว่ากัน ขณะนี้เดี๋ยวก็พยายามที่จะ เดี๋ยวเขาพยายาม ขณะนี้ก็ ยินดีโอ้ตอนนี้คนแน่นมากเดี๋ยวผมออกก่อนอันตรายมาก ก็เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่ยศนะครับสัมภาษณ์กันสดๆเลย ตอนนี้แบตผมก็ใกล้จะหมดแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับคุณบอย
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับวันนี้เราบรรยากาศนิดนึง
ครับ อ่ะ โอ้
อ้าวชุดไปไหนแล้วครับผมก็มาดูชุดคุณแล้วเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ชุดขาดครับมันเป้าขาด
<laughs>
เขาหาว่าเราข่มขืนจิตใจหมิ่นประมาทศาล คือเป็นปัญหาคือพนักงานสอบสวนเนี่ยตำรวจเนี่ย คัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวมา โดยอ้างว่าจะต้องมาสืบพยานทั้งๆที่พยานก็มีแต่เจ้าหน้าที่แล้วมึงจะฝากขังทำไม คือว่าครับ
ได้ติด อี เอ็ม ไหมครับ
ของผมเนี่ยไม่ได้ติดครับเพราะว่าผมเป็นนักศึกษาปริญญาโทก็เดี๋ยวเอาอาจารย์มารับรองครับผมแต่ว่าก็จะมีน้องๆอยู่หลายคน
อ๋อ
ที่ต้องติด อี เอ็ม อยู่ คือที่มันช้าเนี่ยเพราะว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาคัดค้านการฝากขังและการปล่อยตัวชั่วคราว โดยอ้างว่าต้องรวบรวมพยานหลักฐานทั้งที่ไอ้พยานทั้งหมดมันก็เป็นเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ลองมาสัมภาษณ์น้องหน่อย
<laughs> จะคุยกับสมยศเดี๋ยวแกทิ้งแล้ว อ่ะพี่ยศมาสวัสดีครับเป็นไงบ้างวันนี้
โอเคครับก็ เป็นเป้าหมายที่จะ ดำเนินคดีอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ วันนี้ ประกันตัว แปดหมื่น บาทนะครับแล้วก็ ติดกำไล อี เอ็ม นะฮะห้ามออกนอกกรุงเทพมหานคร
อุ้ยโอ้คนโดนหนักนะนี่
ครับ ครับ
ห้ามนอนกรุงเทพเลย
ก็เป็นระยะเวลา
สามสิบวันไหมโดย
สามสิบวันแล้วก็จะได้มีการประเมินอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นยังไง นะฮะแต่เบื้องต้นก็
ก็คือเป็นครั้งคือในคดีเดียวกันเนี่ย พี่คนเดียว
และแต่ไม่เหมือนกันคนเดียวกันฮะคนเดียวกัน
ที่ที่คนเดียวด้วยที่โดนติดเอ็ม
ที่ใช่ฮะใช่
แล้วก็ห้ามเนาะสามสิบวัน โดยประมาณ
ก็สามสิบวันต้องมาไต่สวน
แล้วก็มีเงื่อนไขด้วยใช่ไหมฮะห้ามออกจากบ้านเกินกี่โมงถึงกี่โมง
ไม่ไม่ฮะ
อันไม่ไม่มีเป็นของ
ของผมนี่เฉพาะ พื้นที่กรุงเทพ
ในกรุงเทพอย่างเดียวก็คือห้ามไปไหนเลยก็ติดอีกทีวันจันทร์
ครับ วันจันทร์มาติดกำไลฮะ
อ๋อโอเคได้ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวก็จะได้กลับไปนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะ แล้วก็เป็นนะครับนี่คือเดี๋ยวเราดู ที่สมยศนะครับก็เป็นหนึ่งในนะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวขณะนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามต้นตั้งแต่ต้นจนจบ นะครับขณะนี้เองก็ มีการสัมภาษณ์เลยเรียบร้อยส่วนผมก็จะกลับบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวรอแกมันมันนาน โอเคนะครับก็เดี๋ยวขอกลับไปพักผ่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอขอบคุณยินดีกับอิสรภาพนะครับกับพี่สมยศด้วยแล้วก็เหล่าน้องๆสิบสามคนนะครับก็เดี๋ยวเราจะได้ เจอกันใหม่นะครับในวันหน้าสำหรับวันนี้ผมเจมส์ยาขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับก็สามารถดูเพจอื่นได้นะครับช่วงนี้ผมขอกลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวจะกลับไปด้วยกันนะครับก็ขอยุติการทำข่าวไว้เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ